สรุปสถานการณ์ COVID-19 ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนดังต่อไปนี้นะครับ สถานการณ์รอบโลกได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ จากผู้ติดเชื้อ วันละ ห้าแสน ราย อยู่มา มาถึงระดับ สี่แสน รายต่อวันแล้ว ขณะนี้ครับ เหลือเพียง สามแสน กว่ารายต่อวันเมื่อ สอง วันก่อนนะครับ ส่วนผู้เสียชีวิตได้ลดต่ำลงมามากกว่า หนึ่งพัน รายเมื่อ สอง วันก่อนเช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์กลางการระบาดของโลกนะครับ ได้เปลี่ยนจากเอเชียตะวันออกนะครับ โดยมีการกระจายมายังยุโรปและสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงมาระดับต่ำกว่า อยู่ในระดับประมาณ หนึ่งถึงแปดหมื่น รายต่อวันนะครับ ต่ำกว่า หนึ่งแสน ราย ในวันนี้ครับประเทศเยอรมนีเป็นอันดับที่หนึ่งครับ ญี่ปุ่นเป็นอันดับที่สองนะครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เยอรมนีคือ แปดหมื่น กว่าราย ญี่ปุ่นเหลือเพียง สี่หมื่น กว่ารายครับ ส่วนรัสเซียไต้หวันสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับที่สามถึงอันดับที่ห้านะครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับ สี่หมื่น ถึง หนึ่งหมื่น รายต่อวันเท่านั้นนะครับ ในยุโรปและสหรัฐอเมริกาครับ คาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ากำลังเข้าใกล้ฤดูหนาว แต่ยังไม่พบสายพันธุ์ที่รุนแรงกว่าเดิมนะครับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของไทยครับ และผู้เสียชีวิตนะครับ ได้ลดลงอย่างต่อเนื่องในระยะ สอง สัปดาห์นี้ครับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ คือผู้ติดเชื้อในโรงพยาบาล ลดลงจากระดับ หนึ่งพัน รายลงมาเหลือต่ำกว่า หนึ่งพัน ราย บางวันลดลงมาถึงระดับ สามร้อย รายนะครับ ต่อวันครับ ผู้ติดเชื้อนอกโรงพยาบาลครับ ซึ่งรายงานสัปดาห์ละครั้งลดลงมาเหลือวันละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายครับนะครับ แล้วก็ทั้งนี้แสดงว่ายังมีการระบาดนะครับในประเทศไทย หนึ่งหมื่น กว่ารายต่อวันนะครับ แต่ว่าได้ลดลงอย่างต่อเนื่องครับ โดยผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่จะมีอาการน้อย สามารถกักตัวเองที่บ้านได้นะครับ ผู้เสียชีวิตก็ลดลงต่ำกว่า ยี่สิบ รายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของกรุงเทพมหานครครับ ได้ลดลงอย่างรวดเร็ว โดยเริ่มลดลงมาเป็นระดับระดับต่ำกว่า หนึ่งพัน รายตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน และลดลงมาถึงระดับ ห้าร้อย ถึง หนึ่งร้อย ราย เมื่อ สอง สัปดาห์ก่อนนะครับ การระบาดของไทยดีขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ จึงปรับจากโรคติดต่ออันตรายมาเป็นโรคเฝ้าระวังนะครับ แต่พี่น้องยังคงต้องป้องกันตนเอง โดยมาตรการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่นและพื้นที่ปิด แล้วก็เช่นบริเวณขนส่งสาธารณะนะครับ แล้วก็ฉีดวัคซีนรวมทั้งเข็มกระตุ้นอย่างน้อย สาม เข็มครับ หลังจาก หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ การรักษาพยาบาลก็ให้ใช้โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของท่านเอง เว้นแต่ภาวะฉุกเฉินนะครับ จึงจะใช้ได้ทุกแห่งนะครับ แต่ว่ายังคงมีแพทย์ทางไกลให้ใช้ สี่ แอปนะครับ ได้แก่แอปคลินิก โทเทล เทเลเมด หมอดี และ Good Doctor ครับนะครับ ถ้าท่านสงสัยครับ ใช้หมายเลขสายด่วนครับ หนึ่งสามสามสามศูนย์ ได้ หรือใช้ไลน์ของสปสช.ที่ แอท เอ็น เอช เอส โอ นะครับ การฉีดวัคซีนและมาตรการป้องกันส่วนบุคคลครับ ยังคงเป็นมาตรการหลักที่ทุกคนต้องปฏิบัตินะครับ การฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อก็จะปิดตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไป แต่จะมีการฉีดต่อไปที่สถาบันโรคผิวหนังในวันเสาร์ครับ ทั้งแบบนัดและไม่นัดนะครับ ส่วนของกทมยังไม่ประกาศยังไม่มีประกาศหยุดการฉีดครับ ก็พี่น้องติดตามกันต่อไปนะครับ